พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หัวข้อ การส่งเสริมการศึกษาศิลปะและวิทยาศาสตร์ การศึกษาด้านศิลปะวัฒนธรรม เป็นการศึกษาที่สำคัญ และควรดำเนินควบคู่กันไปกับการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ เพราะความเจริญของบุคคลตลอดจนถึงความเจริญของประเทศ และของโลกโดยส่วนรวมด้วยกันนั้น มีทั้งทางวัตถุและจิตใจ ความเจริญทั้งสองทางนี้ จะต้องมีประกอบกัน เกื้อกูลและส่งเสริมกันพร้อมมูล จึงจะเกิดความเจริญที่แท้จริงได้ ประเทศทั้งหลายจึงต่างพยายามส่งเสริมการศึกษาด้านศิลปวัฒนธรรม พร้อมกันไปกับการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ พระบรมราโชวาทของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าสามห้า